เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกะเพราสูตรมาดามครีมค่ะ ค่ะนะคะทานข้าวกับมาดามนะคะผัดกะเพราสูตรมาดามเสร็จแล้วค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะสวัสดีทุกคนค่ะนะคะครัวมาดามครีมค่ะครัวระดับ5ดาวครัวมาดามครีมค่ะเพื่อนๆนะคะขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่ส่งข้อความมาให้ครีมทาง inbox เนาะไหนอีมาดามครัวระดับ5ดาวหล่อนนี่คืออะไร <laughs> คือมโนขึ้นมาเองนะคะเพื่อนๆพอดีว่ามาดามอยู่บ้านเนาะนี่คือการแสดงนะคะเพื่อนๆนะคะอย่าคิดลึกไปนะคะ เพื่อนๆหลายคนถามมาดามบอกว่ามาดามไหนมาดามเป็นยังอะไรยังไงทำไมนะคะมาดามหายไปไหนมาดามไม่ได้หายไปไหนคือมาดามอยู่บ้านนี่แหละแล้วพอดีว่าอากาศมันร้อนมากเพื่อนๆแล้วมาดามก็คิดคอนเทนต์ไม่ได้ คือมาดามก็คิดคอนเทนต์ไม่ได้เพื่อนๆก็ส่งข้อความมาทาง Facebook YouTube มากมายว่ามาดามหายไปไหนมาดามหายไปไหนนะแฟนเพจมาดามนะคะขอขอบคุณมากว่าแฟนเพจมาดามมีคนติดตาม900กว่าคนแล้วมาดามดีใจมากดีใจสุดๆดีใจเวอร์ดีใจปังๆค่ะนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกับข้าวกันเลยง่ายๆสไตล์มาดามครัวมาดามครีมมาดามทำได้คุณก็ทำได้ค่ะนะคะเพื่อนๆนะคะโอเคนะคะเริ่มเจียวไข่ก่อนเลยนะคะ วันนี้มาดามจะเจียวไข่ก่อนนะคะ กระทะไม่ร้อน กระทะไม่ร้อนแรงมากกระทะไม่ร้อน นะคะใส่ไปก่อนกันนะคะเพื่อนๆนะคะเห็นไหมคะว่าการทำอาหารของเราก็ผิดพลาดได้เหมือนกันนะเห็นไหมกระทะต้องร้อนก่อนนะที่จริงนะกระทะต้องร้อนก่อนนะคะเพื่อนๆ Oh my goodness Oh my goodness ตายแล้วตายแล้วมาดามกระทะไม่ร้อน โอเคนะคะเดี๋ยวเรารอให้กระทะร้อนแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทอดไข่กันนะคะวันนี้ไข่เราจะฟูไหมเนี่ยไข่จะฟูไหมเนี่ยไข่กระทะเทฟลอนจะฟูไหมเนี่ยนะคะเพื่อนๆใช่ไหม ใช่ไหม โอเคนะคะเดี๋ยวเรารอให้ไข่ร้อนแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมานะคะ โอเคเอโคนะคะเพื่อนๆนะคะเห็นไหมคะว่าไข่ของมาดามก็เริ่มแบบฟูได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะเห็นไหม โอ้ my goodness นะคะฟูแล้วนะคะเรียบร้อยเพื่อนๆเดี๋ยวตักใส่จานเลยนะคะคือบางครั้งเนี่ยกระทะที่มาดามใช้มันเป็นกระทะเทฟลอนเพื่อนๆแล้วสังเกตได้ว่ากระทะมาดามแตกแล้วนะคะเพื่อนๆมันแตกไปแล้ว ซึ่ง ฉันไม่เป็นไรหรอกมาดามใช้อย่างนี้แหละนะคะมาดามใช้อย่างนี้นะ โอเคนะคะเห็นไหมไข่มาดามสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูว่า สีสวยมากนะคะโอเคนะคะนี่คือ เฮ้ยตายแล้วมาดามทำไมไข่ไม่ฟูเลยวันนี้คือผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆนะคะมาดามถ่ายคนเดียวนะบางครั้งก็บ้างอองบ้างนะคะแต่ยังไงก็ได้ไข่เจียวมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราพักไปก่อนเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารวนหมูกันเลยนะคะมารวนหมูกันต่อนะคะเพื่อนๆวันนี้มาดามจะทำผัดกะเพราเนาะ ซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ของมาดามก็คืออะไรพริกนะคะพริกมาดามปั่นใส่กระเทียมนะคะไว้แล้วนะคะ ปั่นทั้งคั่วเลยนะคะ มาดามขอเอาหมูที่ได้นะคะ นี่คือหมูสับนะคะ เพื่อนๆนะคะ ประมาณ500 กรัมนะคะ มาดามใช้นะคะ เอาลงไปผัดก่อน เอาลงไปรวนก่อนนะคะ เพื่อนๆก็คือต้องเอาไปรวนก่อนนะคะ เพื่อนๆนะคะ มาดามขอเอาไปรวนก่อนเลยนะคะ คือให้เพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ เพื่อนๆนะคะ การทำอาหารเนาะก็ต้องเอาไปรวนก่อนนะคะ เพื่อนๆนะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะ สูตรบ้านใครบ้านมันอีกนั่นแหละ บ้านมาดามทานอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้มาดามเพื่อนๆถามบอกว่ามาดามแล้วสามีมาดามทานอาหารฝรั่งไม่ใช่ทานอาหารไทยหรือเปล่า ไม่ค่อยทานนะสามีไม่ค่อยทานอาหารไทย แต่ว่าก็ชอบทานพวกผัดผักผัดถั่วงอกอะไรเงี้ยนางทานอยู่ข้าวผัดอะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้าเป็นอาหารรสจัดนางทานไม่ได้นะคะ ด้วยความที่สามีก็ ทานอาหารไทยเผ็ดๆไม่ได้นางจะขอบอกว่า Karoliina ทำแบบไม่ต้องเผ็ดให้ฉันทานหน่อยนะ อย่าใส่เยอะนะพริกอะไรเงี้ยเพราะนางด้วยความที่นางมีอายุแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนแบบว่าโอ๊ยมาดามเมาไปสามีมาดามยังอายุไม่เยอะเลยเพื่อนๆบอกว่า สามีมาดามอายุยังไม่เยอะเลยเพื่อนๆบอก ตายแล้วเพื่อนๆนะคะสามีมาดามอายุจะ55 ปีนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆแต่ว่าเขาเป็นคนดูแลสุขภาพดี <laughs> ช่วงนี้ขายสามีนิดนึงนะคะ ตามสไตล์ผู้ชายเจ้าชู้นะคะ เพื่อนๆก็นางก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ เพื่อนๆแต่ว่า มาดามก็ยืนหนึ่งค่ะนะคะ <laughs> แม่มาดามสอนไว้บอกว่า แม่มาดามสอนบอกว่าอีมาดาม หล่อนจะยังไง หล่อนจะยังไงนะคะ หล่อนก็ชอบผู้น้องสาวมาดามบอกว่า หล่อนก็ชอบแต่ผู้ชายเจ้าชู้นะเพื่อนเจ้าชู้มันมีแบบว่าเล่ห์เหลี่ยมดีเนาะเพื่อนๆเนาะว่าไหม มันมีแบบว่า มันดูมีเสน่ห์เนาะว่าไหมเพื่อนๆเนาะนะคะ โอเค <laughs> ถึงไหนแล้วเนี่ยมาดามถึงไหนแล้วเนี่ยนะคะ ถึงผัดกะเพราแล้วยังโอเคแล้วเห็นไหมเราก็ต้องเอาไปรวนนิดๆนะคะให้นางแบบว่าเซ็ตตัวก่อนนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะพอเซ็ตตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพริกลงมาผัดกับน้ำมันนะคะ ซึ่ง แล้วจะสูตรใครสูตรมันเลยนะคะ นี่สูตรใครสูตรมันเลยนี่สูตรมาดามทำอย่างนี้นะคะ เห็นไหมบางร้านเนี่ยเขาจะทอดเขาจะเอาตัวหมูไปรวนจนสุกจนกรอบเลยนะคะมาดาม คือถ้าใครได้ไปทานมาร้านคือเขาจะเอาหมูเนี่ยไปรวนจนกรอบเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ โอเคเดี๋ยวมาเอากระทะขึ้นนิดนึงได้ไหม นะคะซึ่ง เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดามเดี๋ยวเรามาผัดพริกกระเทียมเลยค่ะ เห็นไหมครับผัดกะเพราของมาดามเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนะคะ มาดามปรุงอะไรลงไปนะคะ เมื่อกี้คือแบบมาดูกล้องอ้าวพูดไปไม่ได้อัดกล้องเพื่อนๆโอ๊ยหมดลมเสียมากๆนะคะ คือมาดามก็ใส่ซอสแม็กกี้ลงไปครับเพื่อนๆนะเห็นไหม เห็นไหมคะใส่ซอสแม็กกี้ลงไป แล้วก็ใส่สารให้ความหวานลงไปนะคะเพื่อนๆนะคะอุ้ย สารให้ความหวานลงไปเห็นไหมว่ามันไม่อ้วนนะคะ เห็นดูแคลอรี่นะเห็นไหมคะว่ามันไม่อ้วนเลยอันนี้นะคะ ซึ่งทำมาจากประเทศฟินแลนด์เลยนะคะ โอเคนะคะตายแล้วมาดามลืมอัดกล้องอ่ะก็พูดไปก็ลืมอัดนะคะ วิธีการทำนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวมาดามเอาไปรวนเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะมาดามก็เอาพริกลงไปผัดนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามาดามจะราดข้าวแล้วกินกับไข่เจียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ กับข้าวมาดามกินผัดกับผัดกะเพรานะคะ แล้วก็มีผักชีแหนมนิดนึงนะคะ อยู่ต่างประเทศแล้วหน้าร้อนมีผักชีทาน แล้วก็มีไข่เจียวนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวมาดามจะมาชิมให้ดูเลย เดี๋ยวมาดามจะมาชิมให้ดูเลยขอชิมก่อนเลยว่า อาหารเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ โอ้ยเสียดายเมื่อกี้แบบว่าพูดไปประมาณสัก5 นาทีแล้วไม่ได้เปิดกล้อง เรื่องของเรื่องไม่ได้อัดไว้ เฮ้ยอร่อย ขอไข่เจียวหน่อยขอไข่เจียวหน่อย ขอไข่เจียวนิดนึง ขอไข่เจียวหนึ่งคำ อุ้ยปัง ปังมากพอแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ขอขอบคุณมากที่ติดตามนะ มาดามไปทานข้าวก่อนนะคะ ผัดกะเพรามาดาม ผัดกะเพรานี้ที่เยอรมันค่ะ ง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen ciao ciao.